ดอกเตอร์เหยิน Channel ช่องกีฬาน้องใหม่ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาอีกครั้งกับช่อง ดอกเตอร์เหยิน Channel ครับหลังจากคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาครับฤดูกาล 2020 ถึง 2021 นะครับไปได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยครับวันนี้นะครับผมจึงขอพาทุกท่านนะครับมาดูแทคติคของอันโตนิโอ คอนเต้กันสักหน่อยเลยครับว่าเขาเนี่ยวางแผนอย่างไรครับในการพาทีมงูใหญ่เนี่ยโค่นล้มยูเวนตุสครับเขานี่ก็แสดงให้ทั้งโลกได้เห็นแล้วเลยครับว่าความพิเศษที่มีแค่ในตัวของเขาเพียงแค่คนเดียวเนี่ยมันเป็นอย่างไรครับมาเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับว่าระบบของเขาเนี่ยมันดีอย่างไรครับมาเริ่มกันที่จังหวะเซตเกมของอินเตอร์กันก่อนนะครับนี่คือสิ่งที่อินเตอร์ของคอนเต้เนี่ยทำได้ดีมาโดยตลอดนะครับมีแฟนบอลหลายคนนะครับที่มองว่าการที่บางทีมเนี่ยมาเล่นกองหลัง 5 คนนะครับเป็นเพราะว่าทีมเหล่านั้นเนี่ยกลัวการเล่นแบบครองบอลครับอย่าง2เซนเตอร์ตัวข้างนะครับในระบบหลัง 3 ของคอนเต้เนี่ย2ตำแหน่งนี้นะครับมีความสำคัญมากๆครับเพราะพวกเขานะครับจะทำหน้าที่ขยับไปเล่นเป็นฟูลแบ็กในจังหวะที่ครองบอลผลจากการเล่นแบบนี้เนี่ยทำให้อินเตอร์เนี่ยมีผู้เล่นในจังหวะเซตเกมมากกว่าคู่แข่งครับอย่างภาพนี้นะครับที่เป็นบาสโตนี่นะครับฉีกไปเล่นทางซ้ายครับหากเซนเตอร์ตัวซ้ายเนี่ยออกไปเล่นเป็นฟูลแบ็กนะครับฮาคิมี่เนี่ยก็จะลงต่ำมาครับแต่หากสคริเนียนะครับฉีกไปทางขวาเนี่ยวิงแบ็กฝั่งซ้ายก็จะขยับลงมาต่ำครับการเล่นแบบนี้ของอินเตอร์นะครับเพื่อสร้างสถานการณ์4-3นะครับระหว่างพวกเขากับฝั่งตรงข้ามครับอินเตอร์เนี่ยมักจะเล่นกันอย่างมั่นใจเสมอครับเมื่อพวกเขาเนี่ยเป็นฝ่ายโดนกดดันครับตัวอย่างเช่นภาพนี้ครับที่อินเตอร์เนี่ยถ่ายบอลออกไปทางด้านข้างแบบสบายๆสคริเนียเนี่ยได้ครองบอลส่วนเดอไฟร์ก็ยืนใกล้กับผู้รักษาประตูขณะที่ฮาคิมี่เขาก็ยืนติดริมเส้นการเล่นลักษณะนี้ของอินเตอร์นะครับจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อพวกเขาเนี่ยต้องการให้ฝั่งตรงข้ามเข้ามาบีบพวกเขานะครับบริเวณเกมริมเส้นครับเพื่อเป็นการเปิดพื้นที่ตรงกลางให้กับมาเซโลโบรโซวิชนะครับซึ่งยืนต่ำที่สุดเลยครับส่วนนิโกโลบาเรล่านะครับกับคริสเตียนเอริคเซ่นเนี่ยก็จะยืนสูงขึ้นมาหน่อยเลยครับขึ้นอยู่กับว่าอินเตอร์เนี่ยเล่นบอลฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งขวาครับเมื่ออินเตอร์นะครับสามารถพาบอลขึ้นหน้ามาได้หน่อยนึงครับพวกเขาเนี่ยก็จะใช้โรเมลูลูกากูนะครับกับเลาตาโรมาร์ติเนสเนี่ยลงต่ำมาเพื่อรับบอลครับอย่างจังหวะนี้นะครับอินเตอร์เนี่ยบุกขึ้นมาทางขวาครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่คือหน้าที่ของลูกากูนะครับที่จะต้องลงมารับบอลครับลักษณะการเล่นแบบนี้ของอินเตอร์ครับพวกเขาเนี่ยก็จะใช้นักเตะของตัวเองในการ overload มาทางด้านข้างมากขึ้นส่วนบาเรล่าเนี่ยก็ยังคงยืนปักหลักในแดนกลางเหมือนเดิมครับเพื่อเป็นตัวเลือกในการรับบอลนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่บทบาทของโบรโซวิชเนี่ยมีความสำคัญครับเพราะว่าเขาเนี่ยสามารถเลือกได้เลยครับว่าจะเล่นแบบไหนจะจ่ายกลับหลังก็ได้หรือเล่นกันตรงกลางก็ได้หรือว่าจ่ายขึ้นหน้าเนี่ยโบรโซวิชก็สามารถเลือกได้หมดเมื่ออินเตอร์นะครับพาบอลมาถึงตรงกลางสนามครับบาสโตนี่กับสครีเนียเนี่ยจะทำหน้าที่ด้วยการถ่างออกไปเล่นในตำแหน่งฟูลแบ็กนะครับทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาครับส่วนเปเรซิตกับฮาคิมี่เนี่ยสองคนนี้ก็ดันขึ้นหน้าครับมาทำหน้าที่เหมือนกับผู้เล่นตำแหน่งปีกครับ ส่วนโบรโซวิชเนี่ยก็จะขยับลงมายืนคู่กับเดอไฟร์เมื่อมีการเล่นแบบนี้เนี่ยอินเตอร์จะ overload นักเตะมาเล่นตรงกลางมากขึ้นนะครับนี่ทำให้จังหวะเซตเกมของอินเตอร์นะครับพวกเขามีตัวเลือกมีพื้นที่มีเวลาในการเลือกจ่ายบอลมากขึ้นครับหากเกมไหนนะครับที่2เซนเตอร์ของอินเตอร์นะครับซึ่งทำหน้าที่เหมือนกับเป็นผู้เล่นฟูลแบ็กเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้เนี่ยคอนเต้นะครับก็จะปรับเกมด้วยการให้ทั้งสองคนเนี่ยกลับมาประจำการตำแหน่งเดิมโดยยืนขนาบข้างกับเดอไฟร์ครับภาพนี้เนี่ยคือตัวอย่างที่บ่งบอกถึงความยืดหยุ่นของอินเตอร์ครับหากพวกเขาเนี่ยไม่สามารถ overload พื้นที่ด้านข้างได้ครับพวกเขาเนี่ยก็แก้ปัญหาง่ายๆครับ overload ด้านข้างไม่ได้ก็มา overload ตรงกลางครับเพื่อพาบอลเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายครับโดยในครั้งนี้เนี่ยนอกเหนือจากกองกลางของอินเตอร์ที่ทำหน้าที่ overload แล้วเนี่ยลูกากูกับเลาตาโร่นะครับก็จะ overload ด้วยเหมือนกันครับส่วน2วิงแบ็กเนี่ยก็ทำหน้าที่ยืนด้านข้างเหมือนเดิมครับเมื่อเจอกับทีมที่เล่นด้วยการใช้กองหลัง4คนเนี่ยอินเตอร์จะมีรูปแบบการเล่นแบบภาพนี้ครับวิงแบ็กหนึ่งข้างนะครับจะยังทำหน้าที่เล่นทางด้านข้างเหมือนเดิมครับส่วนอีกข้างหนึ่งเนี่ยจะขยับเข้ามายืนด้านในครับการเล่นแบบนี้ของอินเตอร์เนี่ยเพื่อทำให้กองหลังทั้ง4คนของฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่กล้าออกจากตำแหน่งและมันยังทำให้กองกลาง3คนของอินเตอร์เนี่ยไม่ถูกคุกคามมากจนเกินไปด้วยครับอย่างจังหวะนี้นะครับอินเตอร์เนี่ยสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะเล่นตรงกลางหรือว่าออกไปเล่นทางด้านข้างครับจังหวะนี้เนี่ยเป็นบาเรลล่านะครับที่รับบอลนะครับและเขาเนี่ยก็สามารถวิ่งไปเล่นในพื้นที่ว่างได้ครับและเล่นเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยเป็นฟูลแบ็กอีกหนึ่งคนครับอีกหนึ่งสถานการณ์นะครับหากวิงแบ็กที่แท้จริงของอินเตอร์เนี่ยทำอะไรไม่ได้นะครับคอนเต้เนี่ยก็จะให้เซนเตอร์ทำหน้าที่เป็นเหมือนกับวิงแบ็กอีกหนึ่งคนครับตัวอย่างภาพนี้นะครับที่เป็นบาสโตนี่นะครับ overload เล่นทางด้านข้างร่วมกับเปเรซิตนะครับถ้าหากนักเตะของฝั่งตรงข้ามเนี่ยออกไปบีบเนี่ยตรงนี้อีริคเซ่นเนี่ยก็จะออกไปเล่นด้วยครับนี่เป็นการเล่นเพื่อทำให้อินเตอร์เนี่ยแน่ใจว่าพวกเขาเนี่ยมีนักเตะมากกว่าฝั่งตรงข้ามในพื้นที่ตรงนี้ครับซึ่งถ้าเป็นทางขวาเนี่ยอินเตอร์ก็เล่นแบบนี้เหมือนกันครับ มาดูทางขวากันบ้างนะครับซึ่งสคริเนียเนี่ยไม่ได้เล่นเกมรุกดุดันเหมือนกับบาสโตนี่แต่ว่ารูปแบบการเล่นเนี่ยก็คล้ายๆกันครับบาเรร่าเนี่ยจะมาเล่นร่วมกับฮาคิมี่ครับเพื่อ overload พื้นที่ฝั่งขวาการเล่นแบบนี้เนี่ยวิงแบ็กฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ยังคงปักหลักอยู่พื้นที่ริมเส้นเหมือนเดิมส่วนเลาตาโร่กับลูกากูนะครับก็ยังอยู่ตรงกลางครับส่วนอีริคเซ่นเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่สอดขึ้นมาจากตรงกลางครับการวิ่งเติมขึ้นมาของอีริคเซ่นเนี่ยแหละครับที่จะสามารถสร้างปัญหาให้กับกองหลังของฝั่งตรงข้ามได้ครับตำแหน่งที่บาสโตนี่นะครับทำได้ดีอย่างมากเนี่ยตอนอินเตอร์ครองบอลนะครับก็คือตำแหน่งที่เขาเล่นเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยเป็นฟูลแบ็กครับภาพนี้เนี่ยเป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่เขาออกมาเล่นฝั่งซ้ายร่วมกับยังครับการเล่นของบาสโตนี่เนี่ยทำให้ฝั่งที่เล่นเกมรับเนี่ยเจอกับงานยากอย่างมากกับการรับมือครับเพราะแผนของบางทีมเนี่ยก็วางมาโดยที่พวกเขาเนี่ยไม่ได้ใช้นักเตะมากพอที่จะไป cover พื้นที่ทางริมเส้นครับอินเตอร์เนี่ยเล่นด้วยความยืดหยุ่นนะครับนักเตะเนี่ยมีการสลับปรับเปลี่ยนบทบาทของตัวเองกันตลอดทั้งเกมแถมทุกรูปแบบการเล่นของอินเตอร์เนี่ยนักเตะก็เล่นด้วยความมั่นใจมากๆครับขณะที่ในการเล่นเกมรับของอินเตอร์นะครับพวกเขาจะเล่นเกมรับกันด้วยระบบ 5-3-2 โดยที่ยืนต่ำลูกากูกับเลาตาโร่นะครับจะทำหน้าที่ขวางครับไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจ่ายบอลเข้าไปเล่นตรงกลางเพื่อบีบให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเล่นได้เพียงแค่ด้านข้างอย่างเดียวเท่านั้นครับและทันทีที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยพาบอลไปเล่นทางริมเส้นเมื่อไหร่นะครับมิดฟิลด์ตัวกลางกับวิงแบ็กเนี่ยก็จะวิ่ง pressing อย่างรวดเร็วครับอินเตอร์เนี่ยดุดันอย่างมากนะครับกับการ pressing ทางริมเส้น ส่วน2กองหน้าของอินเตอร์นะครับก็ยังทำหน้าที่ในการ cover พื้นที่ครับเพื่อไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้จ่ายบอลกลับหลังครับอย่างเช่นจังหวะนี้นะครับที่เป็นลูกากูนะครับปิดทางจ่ายบอลครับที่จะจ่ายให้กับฟรองเกสซีเย่แถมในบางครั้งนะครับวิงแบ็กของอินเตอร์เนี่ยก็สามารถออกจากตำแหน่งได้ด้วยนะครับอย่างจังหวะนี้เนี่ยที่ฮาคิมี่ออกจากตำแหน่งไปแล้วนะครับแถมอินเตอร์นะครับก็ยังปรับมายืนหลังสี่ได้แบบสบายๆครับแล้วก็ลื่นไหลมากๆครับเมื่อฝั่งตรงข้ามเนี่ยเลือก overload ไปเล่นทางด้านข้างมากขึ้นนะครับลักษณะการเล่นของอินเตอร์เนี่ยพวกเขาก็ไม่ได้ pressing หนักมากพวกเขาจะ pressing แบบเบาบางครับโดยจะเน้นการป้องกันไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้จ่ายบอลเข้ามาตรงกลางอย่างภาพนี้นะครับที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่มีตัวเลือกในการจ่ายบอลเข้ามาตรงกลางเลยครับพื้นที่เนี่ยมีน้อยครับและถ้าไม่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีตัวเลือกเพียงแค่จ่ายบอลกลับหลังเท่านั้นครับและถ้าเสี่ยงด้วยการพาบอลไปเองเนี่ยมันก็สุ่มเสี่ยงด้วยเลยครับต่อการที่จะเสียบอลครับการเล่นเกมรับในลักษณะนี้ของอินเตอร์เนี่ยมีเป้าหมายเพื่อทำให้พวกเขานะครับมีโอกาสในการเล่นเกมโต้กลับครับการเล่นของอินเตอร์เนี่ยมันคือการปิดโอกาสไม่ให้คู่แข่งเนี่ยมีตัวเลือกในการจ่ายบอลที่มีคุณภาพครับโดยหลายครั้งนะครับในยามที่นักเตะของอินเตอร์เนี่ยบีบกดดันฝั่งตรงข้ามเพราะฝั่งตรงข้ามไม่มีตัวเลือกในการจ่ายบอลเนี่ยบางครั้งนะครับนักเตะของคู่แข่งเนี่ยก็ใช้เวลาในการเล่นกับบอลมากจนเกินไปจนที่สุดแล้วก็เสียบอลครับซึ่งอีริคเซ่นกับบาเรลล่านะครับจะทำหน้าที่อะไรครับในการคอยแย่งบอลนะครับเพื่อรอเล่นเกมโต้กลับครับและนี่เลยครับคือรูปแบบการเล่นของคอนเต้นะครับซึ่งก็มีโค้ชไม่กี่คนเลยครับที่จะสามารถพาทีมชุดนี้เนี่ยมาได้ถึงขนาดนี้ครับ สิ่งที่คอนเต้ทำได้กับนักเตะอินเตอร์ชุดนี้เนี่ยมันคือที่สุดนะครับแล้วก็หาอะไรมาเปรียบเทียบได้ยากเหลือเกินครับจุดอ่อนของพวกเขานะครับคือการที่พวกเขาเนี่ยยังมีนักเตะที่อ่อนจนเกินไปนะครับในบางตำแหน่งครับแล้วก็จำเป็นต้องเสริมทัพนะครับแต่ว่านั่นแหละครับคอนเต้ออกไปแล้วนะครับคราวนี้เนี่ยโอ้โหเหมือนกับเป็นการเริ่มนับศูนย์ใหม่เลยทีเดียวครับทำให้ทุกท่านเลยครับมีความคิดเห็นยังไงบ้างเลยครับก็อย่าลืมไปแสดงความเห็นใต้คลิปกันด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันหน้าสวัสดีครับ